เอาละครับก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านกันทุกท่านกันด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับกลับเข้าสู่เกมที่ชื่อว่า Roblox กันอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเรามาอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Obby Creator นะครับก็เป็น map ที่เออเอาไว้หา Obby เล่นนะครับพอดีว่าช่วงนี้เนี่ยผมเบื่อๆนะครับอยากจะหา Obby เออสัก obby หนึ่งที่มันสนุกสนุกเนี่ยมาโดดเล่น ซึ่งเอ้ย <laughs> ซึ่งด้านหลังของเราเจอกับ obby น้องคนไทยว่ะของใครวะเนี่ยแล้วก็ทางนู้นมี obby น่าเล่นด้วยอีกอันนึงเห็นไหมดูจากระยะไกลเนี่ยมันใหญ่มากๆเลยนะเขาใช้เวลาการสร้างเนี่ยกี่วันวะนั่นน่ะเออน้องคนไทยกดไลค์ไปก่อนยี่สิบหกไลค์โอ้หวัดดีเจ้าของ map ใช่ไหมเนี่ยเอาไม่ใช่คุณเป็นใคร <laughs> เจ้าของ map หายไปไหนมันคืออะไรอ่ะ <laughs> มันคือ obby ใช่ไหม เค เอฟ ซี สิบบาทแล้วเจ้าของ map เขาไปไหนวะ ด้วยคนนี้วะหวัดดีพี่แท้เอา <laughs> อะไรน้องเออ obby ของน้องคนนี้เนี่ยมันคืออะไรเนี่ยเป็นทางรถไฟเหรอแปลว่าห้ามไปอย่างนี้ใช่ปะน้องเขาน่าจะมีโปรเจกต์ใหญ่กำลังสร้างอยู่แน่ๆเลยว่ะแล้วมันคืออะไรอ่ะโอ้ยว้าว ว้าวฉันมาที่นี่ได้ยังไง <laughs> มีเขียนบอกว่า go to obby ด้วยนะว่าเราเนี่ยจะเล่น obby หรือเปล่าไปเลย โอ้มี obby จริงๆด้วยโอ้หน้าฉันแดงมากฉันเหมือนอสูรกาย <laughs> เหมือนกับปีศาจอันนี้คืออะไร แล้วน้องคนไทยเขาไม่อยู่เหรอเจ้าของ map เขาหายไปไหนวะ โอ้ <laughs> ไม่ตายเวลาตายโคตรเกลียดเสียงตาย Roblox ใหม่เลยว่ะเฮ้ยผมเจอเจ้าของ map แล้วโว้โว้หวัดดีคุณเจ้าของ map checkpoint checkpoint ที <laughs> ไม่ไม่ add checkpoint ให้ก่อนเจ้าของ map โว้โว้ผมมาแล้วโว้โว้เจ้าของ map เฮ้ยหวัดดีหวัดดีหวัดดีผมกำลังไปถึงคุณแล้วอย่าพึ่ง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  ฮึบโอเค checkpoint หวัดดีครับผมคุณกิติพัฒน์ห้าห้าคนไทยชัวร์ด้วยการแต่งตัวมีธงไทยแล้วก็ชื่อชื่อก็ไทยไทยกิติพัฒน์เฮ้ยคุณกิติพัฒน์คุณ เอ เอฟ เค เหรอเนี่ยรู้ไหมเนี่ยว่ามีคนมาเล่น obby ของคุณไป add checkpoint เดี๋ยวนี้คุณดูคุณเห็ดดิคุณเห็ดเขาโดดแบบเละเทะแล้วน่ะขอ checkpoint <laughs> ได้ป่ะคุณกิติพัฒน์ตรงนู้นอ่ะอ๋อมาดู obby ด้านบนนะครับว่ามันจะมีความยากขนาดไหน ว้าวว้าว <laughs> อะไรวะชนอะไรวะเมื่อกี้ตัวจริงหรือเอ้ารู้จักเราเลยตัวปลอมครับน้อง <laughs> ตัวปลอมน้องตัวปลอมน้องตัวปลอมเอ้าเมื่อกี้ใครล่วงไปต่อหน้าแล้ววะ <laughs> ใครล่วงวะ Let's go this so easy อ๋อนี่มันง่ายไปหรือเปล่าไม่ง่ายเลย <laughs> มันไม่ง่ายเลยกว่าจะมาถึงตรงเนี้ยโอเคอุ้ยโอ้โห troll obby โอ้ได้น้องน้องกิติพัฒน์เกินไปน้องทำแบบเนี้ย <laughs> โอ้หลงกลได้เมื่อกี้ผมพลาดไปเฉยหรอกโอเคโอ้ยพลาดอีกแล้ว <laughs> เอ้าตรงเอ้ยจำไม่ได้ว่ะตรงที่มันแบบเป็นทรายร่วงลงมามันอยู่ตรงไหนวะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ผมจำได้ละก็คือแบบเวลาเราเหยียบ checkpoint ปุ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวยังยังต้องโดดข้ามโอ้ยเกือบ <laughs> โอ้โหตรงนี้ยากไปเป้าเอ้าอ๋ออ๋อ troll obby ก็ไม่บอก เฮ้ตรงสีเขียวก็ห้ามเหยียบเหรอ เอ้า <laughs> สีเทาก็ตายสีเขียวก็ตายหมายความว่ายังไงเนี่ยอุ้ยดอลลาร์ดอลลาร์ใช่หรือเปล่าน่ะ <laughs> อุ้ยทำไมคนเยอะจังอ่ะอยู่ดีคนก็เยอะโอ้โหผู้ท้าทายคนใหม่มามาเพียบเลย <laughs> ใช่ดอลลาร์คนที่เขาแบบมาเล่น Brookhaven ที่ผมสร้างเป้าวะ <laughs> ตายตายกันหมดเลย <laughs> โอ้ตายตายกันหมดตายกันหมดโอ้ไม่นะลาก่อนผู้ท้าชิงทั้งหลายโอ้เขายังมีความพยายามนั่นน่ะสามคนนั้นน่ะมามาเพื่อนเราจะรอนาย ไป <laughs> ตายแล้วคนนึงคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าคนนี้คนไทยเว้ยปุกกี้ฟรีไฟผมเห็นเขาว่าฟรีไฟผมก็คิดว่าเป็นคนไทยไปแล้ว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เว้ยโอ้น่าจะใช่นะเนี่ยคนไทยแน่นอนคนไทยแน่นอนเนี่ยเขาถามว่าผมเป็นตัวปลอมหรือเปล่าเนี่ย fake เห็นป่ะ <laughs> แต่น้องเขาสร้างอะไรเดี๋ยว <laughs> เฮ้ยน้องคลั่งทหารเหรออันนี้คืออะไรวะเนี่ยโอ้ขี่ยิงได้ป่ะยิงไม่ได้หรอ <laughs> obby อะไรวะเนี่ย I want jump obby you เฮ้ยมี obby บอ I want jump เนี่ย <laughs> โคตรไทยแลนด์เลย I want jump obby you โอ้ wait โอ้ได้เลยครับผมเขาบอกให้เรารอแป๊บนึงนะพี่แท้ค่ะคนนี้ก็เรียกไม่หยุดเลยหนีดีกว่า <laughs> หยอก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 เดี๋ยวก็โดนกระทืบคนยิ่งเยอะอยู่เนี่ยสามคนสามต่อหนึ่งเลยเหรอมันน้องโอ้นี่มัน obby easy <laughs> มี hard ปะมี hard ปะอยากเล่นแบบยากๆไปเลยอ่ะโอ้นี่มัน obby ของน้องเขาเอากดไลค์เอากดไลค์โอ้ยังไม่ทันกดไลค์เลยมาถึงตรงนี้ได้ไง Do you want play โอเคฉันต้องการเล่นไป ว้าว <laughs> ได้มาเล่นโหมด easy ก่อนโอ้ไม่ชอบเลยไม่ชอบเลยผมไม่ชอบเอาตาย <laughs> ตายเลยวะเฮ้ยเอาตาย อุ้ย troll obby เหรอ <laughs> troll obby ตรงนี้อย่าไปเหยียบนะเพื่อน <laughs> troll obby คุณผู้หญิงใช่เราต้องขึ้นไปข้างบน แล้วไปไหนต่อ ต้องให้น้องเขาไปก่อนนะเดี๋ยวผมตาย <laughs> โคตรชั่วเลยเออเดี๋ยวขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปไม่มีละไม่น่าจะมี troll ละแล้วไปทางไหนต่อผมต้องพลิกตัวเหรออู้โจ <laughs> ผมโคตรเกลียดเลย obby พลิกตัวอย่างเงี้ยเฮ้ย yo วันดี้นี่คือทางไปไหนอะทางลับอ๋ออ๋ออ๋อที่น้องเขามายืนรอก็คือมีทางลับอ๋อ มีทางลับก็ไม่บอกน้องฟรีไฟคุงและให้เราไปเล่นเองใช่ไหมตรงนี้ อ่าตาย <laughs> โอ้ โอ้ยลื่นโอ้โอ้โอ้อันตราย อุ้ยลื่นอุ้ยลื่น รอดเว้ย <laughs> รอดเว้ยรอดเว้ยอ่ะมีทางลับก็ไม่บอก <laughs> เฮ้ยไอ้น้องคนนี้เออจริงด้วยมันมีทางลับเฮ้ยน้องน้องมานี่ก่อนน้องน้องน้องเบคอนมานี่เฮ้ยทางลับทางลับอยู่นี่ทางลับเออเนี่ยเนี่ยน้องทำให้พี่ดูโง่น้อง <laughs> ตั้งใจโดดมาแทบตายมีทางลับอยู่ตรงนี้ก็ไม่บอกเออมีทางลับอีกแล้วว้าว ว้าว <laughs> อะไรฉันมาอยู่ตรงนี้ได้ไงฆ่าตัวตายก่อนโอเคทางลับไปทางไหนน้องโอ้โหโห โอ้โหอาตาย เฮ้ยโอเค เฮ้ยหวานเสียวว้าวว้าวว้าวเป็น obby ที่ทางลับเยอะจริงๆโอ้โหตัวเรืองแสงเฮ้ยไปได้ไงอ่ะเฮ้ย เอาใหม่ได้มันน้อง <laughs> เหมือนน้องเขาได้ยินผมเลยว่ะโอ้มีบันไดโอ้บันไดล่องหน พระเจ้าช่วย พระเจ้าช่วยทางลับมันจะเยอะไปไหนแบบเนี้ย <laughs> แล้วคนที่เขาตามมาทีหลังอ่ะเขาจะเล่นได้เปล่าน้อง <laughs> เรามากันอยู่สองคนนั่นเนี่ยรู้ตัวป่ะอันนี้โหมดยากเว้ย โอ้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 เกือบโอ้ โอเคโอ้โห ทางลับเยอะจังอ่ะแล้วคนที่เขาตามมาทีหลังเขาจะรู้วิธีผ่านไปกับเราไหมเนี่ยน้องฟรีไฟน้องจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ <laughs> เราจะผ่านกันอยู่แค่สองคนนะเนี่ยเฮ้ยเรามาถึงโหมด insane แล้ว oh my god มีกี่โหมดเนี่ยโอ้หลายหลายด่านเลยนะเนี่ย <laughs> แต่ใกล้ผ่านละ let's go ทางลับอยู่ไหนมีทางลับปะผมไม่อยากโดดธรรมดาเลยโอ้โอ้ไวมากโอ้โอ้ slow เดี๋ยวไวเดี๋ยว slow โอ้ยช้าเหลือเกินมีทางลับปะเนี่ยเอ้าเรามาถึงโหมด insane ละเราจะต้องเล่นระมัดระวังหน่อยโอ้โอ้บล็อกบล็อกข้างหน้าเราชนไม่ได้เนี่ยไอ้บล็อกเนี้ยไอ้บล็อกเนี้ยมันชนไม่ได้โอ้ <laughs> ยังไม่ชนเลย โอ้ น้องเขาถึงกับเอาไอ้บล็อกนี้ออกไปเลยเว้ยโอ้ thank you thank you thank you เล่นง่ายขึ้นเยอะ โอ้โอ้ตรงนี้คืออะไรวะเนี่ยโอ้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 โหตาย <laughs> โอ้ตายน้องเขาอุตส่าห์เอาบล็อกอันนี้ออกให้เราเลยนะเว้ยเราต้องแบบว่าเล่นดีๆให้น้องเขาละ โอ้โอ้เพิ่งพูดว่าเล่นดีๆตาย <laughs> ตายเลยเหรอวะแค่พูดว่าจะเล่นดีๆก็คือตายแล้วเหรอเฮ้ยน้องฟรีไฟมันยากไปมันยากไปดูดิคนอื่นเขายังอยู่ที่ไหนเนี่ย เขายังอยู่ตรงสีเหลืองอยู่เลย <laughs> มันยากไปน้อง <laughs> easy <laughs> คนนี้พิมพ์ easy วะโอ้น้องคนไทยเรามาอยู่ด้วยกันแล้วน้องเพราะว่าหลังจากที่ผมตายเอ้ากำลังจะพูดว่าหลังจากที่ผมตายผมไปเกิดตรงโน้นโอ้ผู้พัฒนา map เขาสามารถ teleport มาได้เลยเหรออันนี้คืออะไรเออรู้สึกว่าป้ายด้านหน้านะครับเขาจะบอกว่าให้เราเนี่ยหาปุ่ม teleport เว้ย <laughs> เอ้าปุ่มนั้นเหรอ <laughs> มาแล้วโคตรง่ายเลยเอามีให้เลือกต่อเหรออืมปุ่มนี้เหรอน้องเขาใบ้มาขนาดนี้โอเคปุ่มนี้ผมขอเดาเองแล้วกันสีขาว <laughs> กลับมาที่เดิม <laughs> เฮ้ยเอาไปเอาไปเฮ้ยหรือว่าชนะแล้ววะนี่พี่ชนะอย่างน้อง <laughs> เพราะว่าพี่เดินออกไปให้ข้างนอกไม่ได้มันมีบล็อกกระจกกั้นอยู่อะผมไปไม่ได้ no spawn jump เอา <laughs> spawn jump หมายความยังไงให้ทำยังไงโอ้โอ้กลับมาแล้วโอ้อันนี้คือ extra level well done well done เฮ้ยจบแล้วโอ้โคตรง่ายไม่เห็นยากเลย <laughs> ไม่เห็นยากเลยโคตรง่ายตรงนี้มีตู้ปลาด้วยนะของน้องเขาอ่ะโอ้โอ้ยว่ายน้ำได้ด้วยเฮ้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 ยเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวอันนี้เท่อันนี้โดนใจ <laughs> เฮ้ยโดนใจว่ะมีปลาการ์ตูนว่ายน้ำได้ด้วยเฮ้ยผมมาเจอ obby ของคนไทยอีกคนนึงแล้วชื่อน้องอะไรเนี่ยจินฟูแล้วกัน <laughs> อ่านยากเขาบอกว่าให้กด subscribe ตรงไหนอ่ะ subscribe please กดไลค์หรือเปล่าโอเคกดไลค์ละอันนี้คือ obby ของน้องคนไทยอีกแล้วเว้ยเอ้าเฮ้ยอะไรกัน <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้ทำไม เฮ้ย troll obby <laughs> โอ้ troll obby โอ้เอ้าเอ้า <laughs> เอาทำไมน้องเขากระโดดได้อ่ะ โอ้โอเคตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เออ troll obby ทั้งว่าต้องเหยียบสีแดงเห็นไหม มามาน้องผู้หญิงน้องตามมาน้องอะไรน้องน้ำโมอ๋อน้องน้ำโม อ๋อต่อไปสีแดงอ่าไม่ใช่ <laughs> เอ้าอันนี้ก็ไม่ใช่เอาล่ะงั้นก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไว้เป็นคลิปเกมอะไรเนี่ยก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ไปละบ๊ายบาย